เธอบอกวันนี้เป็นวันที่สวยงาม เธอบอกว่าวันนี้เป็นวันของเรา เธอบอกว่าวันนี้ไม่เคยมีเงา เธอบอกว่าวันนี้มีแค่เราสองคน บอกรักอย่างนั้น บอกว่ารักอย่างเงี้ย บอกว่ารักฉัน บอกว่าเราไม่สำคัญ มีแต่เธอกับฉัน ไม่มีใครอื่นนั้น ยอมให้เธอคนเดียว เธอนั้นก็รู้อยู่แก่ใจ จำได้ไหมคำของเธอที่พูดมา ทำให้ในใจเราเหมือนฟ้ามีแสงสดใสไม่จืดจาง เธอไม่เราเบิกบาน ไม่เคยมีใครที่จะพาเราไปถึงจุดนั้น แต่ทุกคำพูดของเธอนั้น มันจางหายหรือว่าไปว่ามันอาจจะเป็นเพียงคำพูดลมๆแล้งๆเท่านั้นที่เธอได้พูดออกมา มา ไหนว่าจะไม่หลอกกัน ไหนว่าจะมีแค่เธอและฉัน ไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า วู้ ไหนว่าจะไม่หลอกกัน ไหนว่าจะมีแค่เธอกับฉัน ไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่าโว้ หลอกกันซะอย่างนั้น หลอกกันซะอย่างเงี้ย ทำไปทำไมทันกันแบบเนี้ย ทำไมเป็นคนแบบเนี้ย เอาใจเราไปทำเสียคำพูดของเธอไม่เคลียร์ พูดตรงๆเลยแน่ยี่ หลอกกันซะอย่างนั้น หลอกกันซะอย่างเงี้ย ทำไมทำกันแบบนี้ ทำไมเธอเป็นคนแบบเนี้ย เอาใจเราไปทำเสียคำพูดของเธอไม่เคลียร์ เอาพูดตรงๆเลยนะเย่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  คนดีๆต้องเสียเพราะเธอ you know you know you know ทำเอาเราแทบตาย Alone in my zone แต่ตอนนี้ก็รู้ว่าเธอ สุดท้ายดังคงเป็นแค่นิทาน สุดท้ายฉันก็คงเป็นแค่คนเก่า และดอกไม้นั้นที่เธอมีให้เขา เขา แต่ดอกไม้นั้นของเราใช่ไหม อาจเป็นเพียงคำพูดลมๆแล้งๆเท่านั้นที่เธอได้พูดออกมา ออกมา ไหนว่าจะไม่หลอกกัน ไหนว่าเธอจะมีแค่ฉัน ไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า ไหนว่าจะไม่หลอกกัน ไหนว่าจะมีแค่เธอกับฉัน ไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า รอรอรอ ตลอดไป เหมือนเก่า ตลอดไป เหมือนก่อน เพราะฉันมีเพียงมีเพียงหยดน้ำตา ตา ที่มันรินไหลออกมา เหตุมันคงเป็นเพราะฉันทำให้เธอต้องเจ็บ มีเพียงหยดน้ำตา ที่มันไม่มีแม้ค่า แต่เจ็บข้างในมันลึกจนปานจะขาดใจ